รู้สึกว่าเจเจมาอยู่ที่ไทยมีความสุขขึ้น
มี
สดใสมากขึ้น หลายๆ คนรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมคะ พอน้ำกลับมาดูคลิปก็ใช่เลยอะมันดูแตกต่างกับตอนมาใหม่ๆมาก ไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะ ที่ไม่ใช่วันนี้คือเมื่อวาน ใกล้ๆบ้านเนี่ยเขามีงานบุญถาวร น้ำเห็นคนเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยจะพาเด็กๆมาเดินหาของกินเล่น เลยพากันขับรถไฟฟ้าออกมาเลยค่ะ ใกล้มาก และแจกงบวันนี้ให้เด็กๆคนละสองร้อยบาท ดูความใช้เงินเป็นของเด็กบ้านนี้กันค่ะ แล้วคนในงานเยอะมากเลยอะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ฝรั่งต่างชาติเยอะมาก
มี
ได้ยินคนไทยบ่นว่าฝรั่งเยอะขนาดเลย พอดีใครได้ผัวฝรั่งกำแล้ว คือเสียงในหัวคุณพี่ดังมาก น้ำนั่งกินส้มตำอยู่เส้นมะละกอเกือบจะออกหูดังค่ะอดไข่หัวปอไปได้ และเด็กสองคนนี้ก็คือ เดินไม่ทันไรค่ะ ก็ซื้อของกินกันอย่างเพลิดเพลินใช้เงินเป็นกันสุดๆ คนน้องเหลือมาหนึ่งบาท คนพี่นี่เกลี้ยงเลยค่ะ แถมยังไม่พอแม่ต้องแท่งให้อีกโมสังโฆค่ะ เจ็บหัวเลยเออแป๊บเดียวค่ะ นู่นพากันไปซื้อถังหูลู่ เจเจบอกว่าเมื่อกี้ซื้อกินอันนึงแล้ว กินกันคนละครึ่งแล้วหารกันคนละครึ่ง แต่พี่เปาดันไม่พอ เลยขอซื้ออีกไม้หนึ่งอกอกอกเดี๋ยวปิดเทอมไปจีนก็กินมันทุกวันเลยเนอะไอเหยแต่คนที่ม่วนจอยที่สุดก็ไม่พ้นใครเลยค่ะ น้องเทียน่านี่แหละ ได้ยินเสียงดนตรีจากเวทีก็ลากแขนแม่ไปเลยค่ะ ไปหยุดอยู่หน้าเวที แล้วก็ส่ายหัวใหญ่เลย สนุกม่วนจอยขนาดเลยค่ะ คนนี้ตั้งแต่น้ำทำคลิปเจเจมานะคะ ก็จะได้อ่านคอมเมนต์ว่าตั้งแต่เจเจมาอยู่ที่ไทยเนี่ยดูสดใสมีความสุขมากขึ้น น้ำก็ว่าจริงนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนมาใหม่ๆ เอะอะร้องไห้ตลอดเลยค่ะ คือเอาแต่ใจตัวเองสุดๆ แม่มาส่งอยู่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะทะเลาะกับแม่ไปแล้วห้าวัน ร้องไห้ทุกวัน แล้วร้องไห้กันทั้งแม่ทั้งลูกด้วยนะคะ ลูกปิดประตูไม่ให้แม่เข้าไป แม่ก็นั่งน้ำตาซึมอยู่ข้างนอกเฮ้ยน้ำเห็นแล้วไม่ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ ก็คือเป็นสิ่งที่รับปากแม่เขาไว้นั่นแหละค่ะ เหนื่อยนิดเหนื่อยหน่อยก็ร้องไห้ สอนตั้งแต่การจัดการอารมณ์ ให้รู้จักอารมณ์ตัวเองว่าเป็นยังไง มันเหนื่อย มันโมโห มันหิว หรือยังไง เรื่องงานบ้านที่ทุกคนเห็น ช่วยดูแลน้องๆที่ทุกคนเห็น มาใหม่ ๆ ก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ก็ต้องปรับก็ต้องสอนกันใหม่เลยทำอะไรไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ตอนนี้นะ ทั้งช่วยดูน้อง ทั้งช่วยหยิบนั่นหยิบนี่ โดยที่เราไม่ต้องบอกเลย หัดรู้จักสังเกตคนได้บ้างละ ตอนนี้ก็จะครึ่งปีแล้วเนาะที่มาอยู่ด้วยกัน ก็ถือว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีเร็วมากๆ แล้วมีคนเม้นบอกว่า ถ้ากลับจีนรอบนี้มีคนล็อกตัวไม่ให้มาจะทำยังไง น้ำก็ถามพี่สาวขำๆนะคะ พี่สาวบอกว่าไม่หรอกเขาไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น แต่ใครจะไปรู้เนาะทุกคนก็ไม่อยู่จีนแล้ว แม่ก็กลับไปอยู่บ้านยาย แล้วแบบนี้คนใจเย็นก็ต้องมีเคืองๆบ้างแหละใช่ปะน้ำก็คิดขำๆนะคะ ไม่ใช่ว่าวันที่ฉันเอาลูกเธอกลับ แจ้งตำรวจจับฉันที่ตมทำยังไงพี่สาวก็บอกว่าไม่มีหรอกถ้าน้ำพากลับมาเองไม่ได้ เขาก็จะมาส่งถึงไทยนั่นแหละ คือนางคิดบวกมากทุกคน